กระบวนการสอดประสานทางควอนตัมหรือ Quantum Synchronization ก็คือการทำอย่างเดียวกันในระยะเวลาช่วงตรงนั้น นะในระยะเวลาเดียวกันในความถี่เดียวกันเนี่ยความถี่ frequency เนี่ยสำคัญนะฮะแล้วก็ มันก็จะทำให้เกิดแรงผลักนะแรงผลักไปในทิศทางเดียวกัน อะตอมมันก็จะเคลื่อนไปข้างหน้านี่นะก่อให้เกิดอะไรก่อให้เกิด electromagnetism นะในลักษณะของ bioplasma electromagnetic thermodynamic มันจะเปลี่ยนหมุนเวียน จากไอ้สิ่งที่ชั่วร้ายกลายเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่กำหนดไว้แล้วก็จะส่งคำสั่งนะไปยังอะตอมซึ่งเป็นอานุภาพของมวลทั้งปวงไม่จำกัดว่าจะเป็น ดินเป็นอากาศเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นต้นไม้นะก็จะอะตอมมันก็จะเคลื่อนที่ไปเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า คนที่สวดมนต์เป็นประจำถ้าปลูกต้นไม้ต้นไม้จะสดใสเขียวชอุ่ม แต่ว่าถ้าเราไปที่ไหนต้นไม้เหี่ยวแห้งก็แสดงว่าไม่ได้ สวดมนต์เพราะการสวดมนต์เนี่ยมันจะเกิดจากอะไรมันจะเกิดจากการ synchronize ของ อะตอมภายในร่างกาย นะอะตอมมันก็จะทำให้ รวมเป็นโมเลกุลโมเลกุลเป็นอวัยวะคือปากส่งเสียงออกมาเป็น rhythm นะเป็น rhythm มันก็จะ พุ่งออกไปกระเทือนไปในโมเลกุลของอากาศนะ ต้นไม้ มันก็อยู่ได้ด้วย อะตอมมันรวมเป็นต้นไม้ของมันนะเพราะฉะนั้นมันก็รับคลื่นอันนี้เข้าไปด้วยพลังที่เกิดขึ้นจาก bioplasma electromagnetic thermodynamic จึงทำให้เกิดการเจริญงอกงามของต้นไม้โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะทั้งนี้ก็ไม่จำกัดด้วยว่าปริมาณจะกว้างแค่ไหน พันธะเหนี่ยวนำหรือความควบแน่นของมวลนั้นจะเป็นอย่างไรมันไม่จำเป็นนะ มันมีตัวอย่างที่พิสูจน์ได้นะ ปรากฏ เป็นข่าวนะซึ่งเป็นผลทางฟิสิกส์ของเรื่องการ synchronize กลุ่มชน นะกลุ่มของประชาชนที่ทำในสิ่งเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันเดินไปในทิศทางเดียวกัน ที่เกิดขึ้นนะเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมานี้เอง
ที่งานเปิดตัวสะพานมิเลเนียมข้ามแม่น้ำเทมส์ วันเปิดสะพานเดือนมิถุนายนปี 2000 สะพานทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดมาก่อน มันเริ่มแกว่งจากด้านหนึ่ง
นี่เราจะเห็นได้ว่า ทุกคนเดินก้าวไปพร้อมๆกัน นะเพื่อข้ามสะพานไปในทิศทางเดียวกัน การที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันนั่นหมายถึงว่าอะตอมได้เคลื่อนที่ผลักออกไปกลายเป็นสนามแม่เหล็ก เมื่อเกิดเป็นสนามแม่เหล็ก บรรยากาศภายนอกซึ่งเป็นอนุภาคอะตอมเหมือนกันก็รับ การ synchronize ทำให้ อะตอมของเหล็กที่เป็นสะพานเคลื่อนที่ไปด้วย
การดูที่สะพานวิศวกรก็พบว่าการแกว่งนั้นเกิดจากการก้าวเดินของคน
สะพานทั้งสะพาน ไหวหวั่นไปหมดโยกเยก
มีคนจำนวนมากพอคือมันแปลกมาก สำหรับพวกเรานะ ทุกคนตัดสินใจที่จะเดินด้วยความเร็วเท่ากัน และเราก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น สิ่งที่พวกคนทำก็คือก้าวเป็นจังหวะเดียวกัน ไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนการเดินแถวของทหาร แต่เป็นจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง
เราจะเห็นได้ว่าการกระทำอย่างเดียวกันที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันในความถี่เดียวกันมันก่อให้เกิดคลื่นผลักภายในอะตอมไปข้างหน้า นั่นก็คือการเกิด อิเล็กโทรแมกเนซึมนั่นเอง ลักษณะของ electro biomagnet ก็คือสภาพของอารมณ์ นะอารมณ์การควบคุมอารมณ์ก็คือสติ สติคืออะไรสติก็คือธรรมชาติระลึกรู้อารมณ์คือระลึกรู้ว่าคลื่น ไบโออิเล็กโทรแมกเนตมีความถี่แค่ไหนนะก็คือ frequency ของ เจ้าอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะเจ้าอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันก็จะมีความถี่ของมันเราจำได้ว่า เสียงนี้ เราไม่ชอบพอเราได้ยินคลื่นความถี่นี้เข้ามามันก็จะเกิดความไม่ชอบนะอันไหนที่มันเป็น สิ่งที่ชอบมันก็จะถูกบันทึกเพราะฉะนั้นตรงนั้นแหละเรียกว่าสติธรรมชาติระลึกรู้คลื่นความถี่นะ เพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์หรือควบคุมคลื่นความถี่ก็คือการควบคุมอะตอมนะหรือ frequency ของอะตอมนั่นเองนะ ในอานาปานสติ เราจะเห็นว่า คำว่าสติเนี่ยก็คือดำรงสติไว้ตรงหน้าเนี่ยในพระบาลีท่านได้อธิบายความหมายของสติคือธรรมชาติระลึกรู้ electro biomagnet หรืออารมณ์ไว้ว่า มีความหมายอยู่3ประการก็คือ 1. สภาวะที่ทำให้เราระลึกได้ คำว่าระลึกได้ก็คือรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้อยู่ตรงไหนพระบาลีว่าสรณติเอตายาติสติ ลงติปัจจัยในกรณสาธนะ สภาวะที่สองก็คือสภาวะ ละลึกได้สภาวะที่หนึ่งนี้ทำให้ละลึกได้ สภาวะที่สองนี่อ๋อจำได้แล้วอ๋อเลยนะอันแรกนี่ต้อง โน้ตไว้ก่อนนะอันแรกคือโน้ตไว้ก่อนยังจำไม่ได้อันที่สองนี่จำได้แล้วระลึกได้แล้วก็คือสรตีติสติลงติปัจจัยในกัตตุสาธนะ อันที่สามคือสภาวะที่พึ่งได้นี่ล่ะนะสรณังสติก็คือ เรารู้ว่า เสียงนี้นะเรารู้ว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ที่เราสามารถจะยึดถือเป็นที่พึ่งของเราได้หรือเป็นแบบอย่างของเราได้เป็น pattern ของเราได้นะมันก็จะไปบิ้วให้เกิด imagine emotion เกิด action ให้เรากระทำสิ่งนั้นนี่แหละคือ ลักษณะสภาวะที่3นะ ก็ เป็นที่มาของสติคือธรรมอันมีอุปการะยิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจฉิมโอวาทขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่าอัปปมาเทนะสัมปาเตตาติ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมความไม่ประมาทในที่นี้ก็คือสตินั่นเองถ้าเมื่อไหร่เราจำคลื่นของ Bio Electromagnet คืออารมณ์ไม่ได้ควบคุม Frequency Wave ไม่ได้ เราก็ตกเป็นทาสของอารมณ์เมื่อตกเป็นทาสของอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โลภนะโลภแล้วไม่ได้ก็จะโกรธนะโกรธแล้วไม่ได้ก็ลืมตัวหลงเห็นไหมฮะโลภะโทสะโมหะทั้งหมดก็มาจากการควบคุมสตินี่แหละสติก็เกิดจากไบโออิเล็กโทรแมกเนตคือสัญญาณไฟฟ้าชีวภาคนั่นเองนะ ตอนนี้เรามาดูว่าเมื่อเราสามารถควบคุมสติได้แล้วอานิสงส์คือผลที่เราจะได้รับมีอะไรนะ ซาอปิลาปนลักขณา อาสัมโสลสา อาลักขะ ปัจจุปัฏฐานาส ลิสัญญา ปทัฏฐานา คือจะทำให้เรา มีสภาพ หนักแน่น ไม่อ่อนไหวง่ายไม่เซนซิทีฟนี่เห็นไหม อันที่สองเมื่อมีสติก็จะ กำหนดสิ่งทั้งหลายได้แม่นยำนะจำแม่นเลยคนนี้ใช่เลยอาการอย่างนี้ใช่เลยทำอย่างนี้ใช่เลยนี่เห็นไหม อันที่สี่ สามารถที่จะควบคุมอารมณ์นั้นไว้ได้นะรักษาไว้ได้นะ เสร็จแล้วความจำนั้น พันปีก็ไม่มีลืมนี่นะ ตอนนี้เรามาดูศัพท์อีกคำหนึ่ง คำว่าดำรงนะ ตั้งสติดำรงนะไว้ตรงหน้านั่นนะคำว่าดำรงก็คือตั้งมั่นนั่นเองนะ มาจากคำว่าทาเรติทารยิติ อาทาโรอาทาลโกธัมมะ ก็คือ ตั้งไว้ ทรงไว้รักษาไว้ด้วยใจนี่คือที่มาของคำว่าตั้งกายตรงดำรงสติมั่นดำรงในที่นี้ก็คือทรงไว้ ก็คือธรรมะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เห็นคำว่าธรรมะเนี่ยมันแปลได้หลายอย่างในส่วนของการปฏิบัติอานาปานสติ ธรรมะในที่นี้หมายถึงตั้งไว้ด้วยใจ ธรรมะนะแปลว่า ตั้งไว้ทรงไว้รักษาไว้ด้วยใจนะก็เป็นที่มาของคำว่าวิหารธรรมเพราะฉะนั้นเราจะ เจอในพระไตรปิฎกหรือในหนังสือธรรมะต่างๆว่าพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ในวิหารธรรมนั่นหมายถึงว่าพระองค์กำลัง ทรงอยู่ในฌาน ทรงฌาน นะ เพราะวิหารแปลว่าที่อยู่ ธรรมะก็คือตั้งไว้ท่านกำลังอยู่ในสภาวะแห่ง องค์ฌานของท่าน นี่แหละ ตอนนี้เรามาดู อานาปานสติ มันจะนำเอา ออกซิเจนอะตอมที่บริสุทธิ์เข้าไปสู่ที่ตั้ง พร้อมกับความถี่ที่เรากำหนด ลักษณะของความถี่ที่กำหนดเข้าไปก็เช่นการสวดมนต์เนี่ยเป็นต้นเนี่ยคือความถี่นะเข้าไปสู่ไหนล่ะเข้าไปสู่ที่ตั้งของใจ นะเพื่อกระจายนะ ออกไปภายหลังที่เกิดปฏิภาคหรือ Bioplasma Atomic Fusion นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อความถี่หรือ Frequency Plasma กระจาย นะหลังจากที่เกิด Bioplasma Atomic Fusion ก็จะ กระจายสู่อะตอมเพื่อปรับความถี่ของอะตอมอื่น นะ ในร่างกายเราหรือว่าภายนอกตัวเราให้เป็นความถี่เดียวกัน คลื่นความถี่ของพลาสมาและแมสมันจึง synchronize นะคือ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนี่ล่ะเรียกว่าถึงพร้อมนะการถึงพร้อมเป็นหนึ่งเดียวกันก็คือลักษณะของตัวพลาสมาที่กระจาย คลื่น นะบังคับนะ ให้ อะตอมอื่น ทำงานในทิศทางเดียวกันอันนี้ก็เป็นกระบวนการ quantum synchronize ภายในลักษณะเช่นนี้นะก็เช่นเรา ตั้งลมหายใจเข้าไปแล้วก็นา ลงไปในลักษณะนี้เห็นไหมนะเสียงเนี่ยก็คือคลื่นความถี่นะหรือ frequency ที่เราเข้าไปเห็นไหมพอเกิด explosion นะการระเบิดของ atomic fusion มันก็จะเกิดฟู่ขึ้นมานั่นแหละคือลักษณะของการที่ มันเกิด bioplasma atomic fusion นะการสัมพันธ์กันระหว่าง เสียงของเราภายนอกกับเสียงในใจก็เป็นลักษณะของ quantum synchronization มันจะทำให้อะตอมเนี่ยนะทำงาน นะอะตอมเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะ พลังของ Bioplasma Atomic Fusion เนี่ยมันก็จะไปผลักนะ ให้อะตอมนั้นเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งในพระพุทธศาสนาเรียกการสอดประสานทางควอนตัมที่เกิดขึ้นนี้ว่าปริกรรมปริตแปลว่าเปล่งกรรมะแปลว่าการกระทำคือการกระทำเปล่งคลื่นความถี่ในทิศทางเดียวกันเพื่อสั่งการให้อะตอมเนี่ยนำลงไปนะในจุดปฐวีธาตุ ในขณะที่เกิด Bioplasma Atomic Fusion มันก็จะได้กระจายออกไปยังอะตอมอื่นๆและอะตอมอื่นๆก็จะได้ทำหน้าที่เดียวกันในทิศทางเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันเรียกว่าถึงพร้อมนะก็คือการ synchronize นั่นเองนะ Bioplasma Atomic Fusion มันเป็นพลังยิ่งยวด ที่มันเกิดขึ้นอย่างที่บอก มันสามารถทำให้ ไฟฟ้าในร่างกายของเราเนี่ยนะ เกิดขึ้น ถึง700ล้านล้านโวลต์ นี่คือไฟฟ้า เป็นความร้อน 25,000 BTU นะ พลังยิ่งยวดอันนี้แหละที่ผลักให้โฟตอนนำข้อมูลจากคลื่นความถี่พลาสมาที่เกิด bioplasma atomic fusion เนี่ยเข้าไปปรับเปลี่ยน ข้อมูล และสถานะเดิมของอะตอมอยู่เดิมเนี่ยเปลี่ยนใหม่ เป็นไปตามที่เรากำหนดใหม่นะเพราะฉะนั้นข้อมูลใดๆที่เรากำหนดเข้าไปใหม่ เจ้าโฟตอน ที่ได้รับพลังจากคลื่นความถี่ของพลาสมามันจะนำไปเปลี่ยนในอะตอมอื่นๆทั้งภายในร่างกายเราและในปริมณฑลหมายถึงในห้องในบ้านในกิจการหรือในที่ที่ เราอยู่นะ เพราะว่า ในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์เนี่ย50หมื่นล้านเซลล์ นะอะตอมทุกเซลล์ก็จะรับคลื่นความถี่หรือ frequency เนี่ยใหม่ที่เรากำหนดลงไปนะ เพราะฉะนั้นเซลล์พวกนี้มันก็จะได้รับการ activate ใช่ไหม สร้างเสริมเซลล์ที่เราชำรุดที่ว่าสมองฝ่อก็เพราะเซลล์มันไม่ทำงานนะหรือว่าเป็น stroke ก็หมายถึงว่าไฟฟ้าชีวภาพมันไม่เข้าไปกระตุ้นนี่เห็นไหมเส้นประสาทส่วนนั้นมันไม่ทำงานชำรุดเสียหายก็จะ ได้รับการซ่อมแซมจาก พลังของ Bioelectromagnetism เนี่ยนะ อะตอมของเซลล์ก็จะถูก activate ขึ้นมานะสร้างสิ่งที่ชำรุดเสียหายนะ หรือขาดไปเนี่ยนะ สมบูรณ์คนที่สายตาพร่ามัวแต่พอมาปฏิบัติอย่างถูกต้องนะมันก็จะ ทำให้มองเห็นได้นั่นหมายถึงว่าเซลล์ในร่างกายมัน synchronize มันทำงานละนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟฟ้าในร่างกาย ที่มันเคย drop ไปนะคือใช้มากอย่างเงี้ย เหมือนกับถ่านมันใช้นานแล้วเสื่อมเนี่ยนะไม่ได้ชาร์จเลยเนี่ยก็ได้รับพลังชาร์จจากอะไร ก็จาก Bioplasma Atomic Fusion มันก็จะเกิดขึ้นอีกเป็น700ล้านล้านโวลต์พลังพลาสมา electromagnetic ที่เกิดขึ้นเนี่ย สามารถที่จะ synchronize กับ Earth Magnet Field ได้เป็นปกติ โดยแรงสั่นสะเทือนหรือ vibration vibration อันนี้ก็จะเกิดจากลักษณะของ rhythm เช่นการสวดมนต์นะหรือการใช้เสียงประกอบนะเป็นลักษณะของความถี่นะต้องประกอบด้วยภายนอกและภายใน ความถี่นี้ก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนของอะตอม ซึ่งอะตอมก็จะมีความถี่เหมือนกันนะจึงเกิดปฏิสัมพันธ์เชื่อมประสานกันระหว่างตัวเรากับคลื่นความถี่ Earth Magnet คลื่นความถี่ของโลกได้นะ เพราะเป็นความถี่ระดับเดียวกัน ระดับความถี่ของโลกและมนุษย์ที่จะ synchronize กันได้ เป็นธรรมชาตินั้นเรียกว่า Quantum Nature Communication เทสลารับรองเรื่องของการเชื่อมประสานระหว่างมนุษย์กับแม่เหล็กโลกและความถี่ของโลกไว้ว่า Our entire biological system, the brain and the earth itself, work on the same frequency. นั่นหมายถึงว่าระบบชีวภาคในร่างกายของมนุษย์รวมทั้งสมองเป็นหนึ่งเดียวกันกับระบบความถี่ของโลกเรานี่เอง